สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดงานโครงการหลวง 55 วันนี้เวลา 18:20 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เขตปทุมวันทรงเปิดงานโครงการหลวง 55 ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Love for the Earth สัมผัสทุกไออุ่นคุณความรักจากแผ่นดินด้วยสายใยรักและน้ำพระราชหฤทัยที่หลั่งไหลสู่ชาวไทยอย่างต่อเนื่องเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์นายกกิตติมศักดิ์มูลนิธิโครงการหลวงเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิ และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 พร้อมทั้งเผยแพร่ผลสำเร็จการดำเนินงานในโอกาสครบ 55 ปี อีกทั้งเป็นการส่งเสริมการจำหน่ายผลผลิตและผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิโครงการหลวง ในการนี้ทอดพระเนตรวีดิทัศน์เฉลิมพระเกียรติประกอบการแสดงเปียโน The Royal Project Celebration Love for the Earth สัมผัสทุกไออุ่นคุณความรักจากแผ่นดินถ่ายทอดการดำเนินงานตลอดระยะเวลากว่า 50 ปีจำลองบรรยากาศโรงละครในสวนตกแต่งพันไม้ดอกไม้ประดับเมืองหนาวปีนี้เป็นปีแรกที่ผู้ปฏิบัติงานและผู้แทนเกษตรกรจากชนเผ่าต่างๆได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โอกาสนี้ทอดพระเนตรสาลี่พันธุ์ใหม่ที่โครงการหลวงพัฒนาสายพันธุ์มากว่า 20 ปี มีลักษณะเด่นคือเนื้อละเอียดกลิ่นหอมรสชาติหวานฉ่ำเก็บรักษาได้นาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานชื่อว่า Royal Rushes จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการ 72 พรรษาทศมมหาราชา พระมหากรุณาหลั่งไหลสู่แผ่นดิน แสดงภาพพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีความหมายต่อแผ่นดินไทยอาทิ การเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรแปลงทดลองปลูกกาแฟพันธุ์อาราบิก้าของเกษตรกรกลุ่มชาติพันธุ์บ้านพุยอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่เมื่อปี 2518 ปัจจุบันเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญปลูกแพร่หลายทั่วทุกดอย บริเวณนี้ยังแสดงดอกเอเดลไวส์ดอกไม้สายใยรักที่มีต้นกำเนิดบนเทือกเขาแอลป์ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานให้โครงการหลวงนำไปขยายพันธุ์และปลูกเลี้ยงที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์และสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ปัจจุบันออกดอกทั้งปี ตลอดเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่านมีประชาชนรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จชื่นชมพระบารมีจำนวนมาก ภายในงานยังมีร้านโครงการส่วนพระองค์จำหน่ายสินค้าคุณภาพจำนวนมากอาทิร้านมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยโครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาโครงการหัตถกรรมโครงการหลวงสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์มูลนิธิชัยพัฒนาร้านพัดพัดร้านภูฟ้าโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดาและร้านดอยคำ รวมถึงการจำหน่ายพืชผักผลไม้ผลิตภัณฑ์แปรรูปและเครื่องสำอางซึ่งเป็นผลสำเร็จจากการส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกรสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรช่วยชาวเขาให้มีอาชีพสุจริตมีความมั่นคงในชีวิตช่วยชาวเราขจัดพืชเสพติดที่บั่นทอนความมั่นคงประเทศเปลี่ยนเป็นพืชอาหารที่ปลอดภัยภายใต้การผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสานต่อพระราชปณิธานต่อยอดสู่การช่วยชาวโลกเป็นแบบอย่างการพัฒนาที่เปิดโอกาสการเรียนรู้อย่างกว้างขวางผ่านการเป็นสถาบันการเรียนรู้มูลนิธิโครงการหลวง นอกจากนี้ยังมีการแสดงเครื่องแต่งกายจากการพัฒนาต่อยอดลายผ้าชนเผ่าโดยนักออกแบบชาวไทยและชาวญี่ปุ่นรวมทั้งผลิตภัณฑ์หัตถกรรมผลิตภัณฑ์จากเส้นใยกัญชงผลิตภัณฑ์บูหงาดอกไม้แห้ง และกิจกรรมบนเวทีอาทิสาธิตประกอบอาหารใช้ผลผลิตและผลิตภัณฑ์โครงการหลวงกิจกรรมศิลปะประดิษฐ์ดนตรีและเวิร์กช็อปต่างๆผู้สนใจสามารถเข้าชมงานและสนับสนุนสินค้าโครงการหลวงที่ส่งตรงจากยอดดอย 39 แห่งใน 7 จังหวัดภาคเหนือให้ผู้บริโภคได้เลือกซื้อสินค้าปลอดภัยและมีประโยชน์ต่อสุขภาพได้ที่บริเวณชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์จนถึงวันที่ 13 สิงหาคมนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนาคัลลาโทมัสโดทีในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐไอซ์แลนด์ในวันที่ 1 สิงหาคม 2567 ความว่าพระท่านนางคาลาโดมัตโดทีประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐไอซ์แลนด์กรุงเรกยาวิก ในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐไอซ์แลนด์ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและความสำเร็จในหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐทุกประการทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวไอซ์แลนด์ ตลอดระยะเวลาเกือบ 5 ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันสัมพันธไมตรีอันใกล้ชิดระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐไอซ์แลนด์ได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่องมั่นคงกอบกับความร่วมมือที่เข้มแข็งทั้งในระดับทวิภาคีและพหุภาคีโดยเฉพาะในกรอบความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับสมาคมการค้าเสรียุโรปมีความเจริญก้าวหน้าขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยการสนับสนุนของท่านเราจะสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันทั้งในด้านการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสมาพันธรัฐสวิสในโอกาสวันชาติของสมาพันธรัฐสวิสซึ่งตรงกับวันที่ 1 สิงหาคม 2567 ความว่าพณท่านนางวิโอราอัมแฮตประธานาธิบดีแห่งสมาพันธรัฐสวิสกรุงเบิร์นในโอกาสวันชาติของสมาพันธรัฐสวิสข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพระนามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความสงบสุขและความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวสวิส ประเทศไทยและสมาพันธรัฐสวิสมีความสัมพันธ์ฉันมิตรที่ใกล้ชิดมายาวนานในช่วงหลายปีที่ผ่านมามิตรภาพและความร่วมมือระหว่างสองประเทศได้ดำเนินมาอย่างแน่นแฟ้นและขยายขอบเขตออกไปในทุกด้าน ประเทศไทยจะยังคงร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับสมาพันธรัฐสวิสเพื่อสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนและความร่วมมือที่กว้างขวางโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนการศึกษานวัตกรรมและสิ่งแวดล้อมทั้งในระดับทวิภาคีและพหุภาคีอันนำไปสู่ประโยชน์สุขร่วมกันเป็นอเนกประการแก่ประเทศทั้งสองสืบต่อไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี 2567 วันนี้เวลา 16:19 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปห้อง Royal Jubilee Ballroom อาคาร Challenger ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ในงานวันสตรีไทยประจำปี 2567 ซึ่งสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ภาคีเครือข่ายและองค์กรสมาชิกจัดขึ้นภายใต้แนวคิดน้อมเกล้าถวายความภักดีปวงสตรีสืบสานการพัฒนา เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 92 พรรษา 12 สิงหาคม 2567 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 และเพื่อสนับสนุนให้สตรีไทยมีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้นเป็นแหล่งพลังเป็นพลังพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้สังคมไทยและประชาคมโลกตระหนักถึงบทบาทความสามารถและคุณค่าของสตรีไทย ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ทำคุณประโยชน์และผู้ได้รับรางวัลสตรีไทยดีเด่นประจำปี 2567 แล้วทรงจุดเทียนเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี 2567 ประธานสภาสมาคมสตรีแห่งชาติกล่าวนำถวายสัตย์ปฏิญาณของสตรีไทย โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัส
ขอแสดงความชื่นชมกับสตรีไทยดีเด่นทุกท่าน ที่ได้ประกอบคุณงามความดีต่อครอบครัว ชุมชน และสังคมอย่างต่อเนื่องตลอดมา จนนำมาสู่รางวัลเกียรติยศในวันนี้ สตรีไทยนั้นมีบทบาทหน้าที่ที่หลากหลาย นับตั้งแต่อดีตจบจนปัจจุบัน บทบาทหน้าที่อย่างหนึ่งซึ่งสำคัญมาก คือบทบาทหน้าที่ในครอบครัว ทั้งในฐานะที่เป็นหลักในการผดุงครอบครัวให้อบอุ่น เข้มแข็ง และในฐานะที่เป็นผู้ดูแลสมาชิกในครอบครัว ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ไม่ว่าสตรีไทยจะทำงานในสาขาอาชีพใดก็ตาม แต่ความสำคัญที่มีต่อครอบครัว ตามบทบาทหน้าที่ดังกล่าวนั้น ก็ยังคงอยู่ และสตรีไทยจำนวนมาก ก็ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อครอบครัวได้อย่างดียิ่ง แม้ว่าจะต้องทำงานสร้างตัวสร้างฐานะไปด้วยพร้อมกัน จึงเป็นที่น่าชื่นชม ที่ท่านทั้งหลายได้จัดการประชุมครั้งนี้ขึ้นในหัวข้อ น้อมเกล้าถวายความภักดีปวงสตรีสืบสานการพัฒนา เพราะหากสตรีไทยสามารถจรรโลงรักษาบทบาทหน้าที่ในครอบครัว ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดของบุคคลและสังคมได้แล้ว ชาติบ้านเมืองเราก็ย่อมมีความผาสุกมั่นคงและพัฒนาก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นได้อย่างแน่นอน
พร้อมกันนี้พระราชทานเข็มสตรีไทยดีเด่นแก่สตรีไทยดีเด่นประจำปี 2567 ที่มีความบกพร่องทางการเคลื่อนไหว จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการของสภาสมาคมสตรีแห่งชาติและผลิตภัณฑ์ตามโครงการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลประจำปี 2567 เช่น โครงการพัฒนาและฝึกอาชีพให้แก่สตรีไทยในจังหวัดนำร่อง 4 จังหวัด โครงการสร้างเสริมส่งเสริมและสนับสนุนทักษะอาชีพแก่ผู้ต้องขังหญิงในทัณฑสถานเรือนจำกลางจังหวัดและทัณฑสถานหญิงธนบุรี การฝึกอบรมเพิ่มพูนทักษะวิชาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าและงานเย็บปักถักร้อยสำหรับเยาวชนสตรีที่มีฐานะยากจนเขตจังหวัดภาคเหนือตอนบนและโครงการมอบทุนการศึกษาแก่เยาวชน 460 ทุน ทอดพระเนตรนิทรรศการเทิดไท้องค์ราชันดั่งแสงทองส่องหล้าเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาแสดงพระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโครงการในเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดรวมถึงพระราชดำรัสและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตสตรีไทย ทอดพระเนตรนิทรรศการของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แสดงสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวให้ความรู้และผลิตจำหน่ายผ่านร้านทอฝันบายพม สาธิตการปักสลากย้อมเป็นงานหัตถศิลป์พื้นบ้านสะท้อนวัฒนธรรมของชาวลำพูนโดยกลุ่มปักผ้าสลากย้อมจังหวัดลำพูนนำลวดลายของสลากย้อมมาปักบนผ้าและผ้าไหมจากกลุ่มศิลปาชีพสตรีทอผ้าไทยพวนหาดเสี้ยวเหนือจังหวัดสุโขทัย นิทรรศการกระทรวงวัฒนธรรมแสดงผ้าทอจากศิลปินแห่งชาติหญิงและงานหัตถศิลป์รวมทั้งการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์จากร้านค้าส่วนพระองค์ร้านค้าในพระดำริและร้านค้าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและหน่วยงานต่างๆด้วย